จริงหรือเปล่าคะที่เขาบอกว่ายิ่งตัวสูงยิ่งได้เปรียบ EP นี้ krukeeoh อยากจะชวนคุณคิดตามไปด้วยนะคะ เพราะว่า krukeeoh ไปอ่านบทความหนึ่งเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องความสูง นอกจากนี้แล้วก็ยังมีงานวิจัยหลายชิ้นมารองรับด้วยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่างานวิจัยเขาพูดว่ายังไงเนี่ย คุณลองนึกดูสิคะว่าคุณรู้สึกยังไง ถ้าสมมติว่าคุณเห็นคนคนหนึ่งเดินมาซึ่งตัวสูงกับอีกคนคนหนึ่งเดินมาและตัวเตี้ยคุณให้ความสนใจกับบุคลิกแบบไหนมากกว่ากัน ลองคิดและจินตนาการไปพร้อมๆกันนะคะ และแน่นอนว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงชอบคนที่ตัวสูงกว่า ผลงานวิจัยหลายต่อหลายชิ้นพบว่าคนที่ตัวสูงกว่ามักจะได้เงินเดือนเยอะกว่าคนที่ตัวเตี้ยกว่า แม้ว่าการศึกษาและความสามารถที่วัดได้จาก IQ ของสองคนนี้จะเท่ากันก็ตาม เอ๊ะ คุณคงสงสัยใช่ไหมว่า มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไร และคุณก็อาจจะยิ่งสงสัยตามอีกว่าประสิทธิภาพของความสูงต่อรายได้ของคนนั้นมากน้อยขนาดไหน สามารถบอกได้ว่าการยึดงานวิจัยที่ทำจากคนอังกฤษเป็นหลักนะคะ การที่ตัวสูงขึ้น 1 นิ้ว หรือประมาณ 2.5 เซนติเมตร อัตราเงินเดือนของคุณจะเพิ่มขึ้น 2.2% ด้วยกัน อันนี้เป็นงานวิจัยของคนอังกฤษนะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูงานวิจัยของคนทั่วๆไปตามหลักทฤษฎีของเศรษฐศาสตร์มีหลายสาเหตุที่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงชอบให้คุณค่าและให้ค่าตอบแทนกับคนที่ดูตัวสูงกว่าคนปกติทั่วไป สาเหตุแรกนะ เพราะเหตุผลที่ว่าความสามารถที่แท้จริงของคนเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เราจึงใช้ความสูงของคนที่สามารถเห็นกันได้ง่ายๆมาเป็นสัญญาณชี้วัดว่าในทางพันธุกรรมนั้น คนคนนี้ได้รับยีนที่ดีมามากน้อยขนาดไหน หรือก็คือยิ่งตัวสูงโอกาสที่ยีนของคนนี้จะดีก็สูงตามๆกันไป และถ้ายีนความสูงดี ยีนตัวอื่นๆอย่างเช่นยีนความสามารถที่เรามองไม่เห็นก็น่าจะดีตามไปด้วย คราวนี้สาเหตุสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่ตัวเตี้ยกว่ามักเติบโตมาโดยมีปมติดตัวตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นมาจากเพื่อนล้อ มาจากเพื่อนแกล้ง ซึ่งอาจทำให้เขาเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในตัวเองสักเท่าไหร่ หรือว่าทัศนคติต่อการทำงานของเขาในอนาคต คราวนี้เราคงเถียงสถิติไม่ได้นะคะว่าในสังคมปัจจุบัน คนตัวสูงมักได้เปรียบกว่าคนตัวเตี้ยเกือบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานความรัก จริงไหม คุณลองคิดตามดูนะ ถ้าเป็นเรื่องความรัก ส่วนใหญ่เราก็จะชอบคนที่สูงใช่ไหม หรือพูดง่ายๆก็คือ คนที่ดูสูง มันดูกลมกล่อม มันดูดี มันดูบุคลิกดี มันดูมาดดี มากกว่าคนตัวเตี้ย แต่คนตัวเตี้ยฟังพอดแคสต์นี้ ก็อย่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทุกคนมีความสามารถโดดเด่นในแต่ละด้าน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดึงศักยภาพของเราด้านไหนชูออกมาให้โลกเห็น ครูคีโอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีความสูงขนาดไหนก็ตาม พยายามใช้ศักยภาพของตัวเราเองออกมาให้ได้มากที่สุด เพื่อให้โลกได้เห็น ให้โลกให้ประจักษ์ว่าเราก็มีดีไม่แพ้กับคนที่สูงกว่าเรา EP นี้ต้องไปแล้วแหละ อย่าบูลลี่กันนะคะ เพราะว่าครูคีโอแค่อยากจะชวนคุณคิดเฉยๆว่าความสูงสำคัญชะไหน